Kusee teenian
กล่องทีวีดิจิตอล เอ เจ
ไหนอะ figure ของพี่เนี่ย
นู่นไงดูดิ
ไหนวะโอ้โห
เห็นไหมนั่นแหละเหมือน เป็นไงเหมือนจริงไหมนี่เหมือนจริง
โอเยโอเย
หุยอยากได้นี้ด้วยอ่ะ
เนี่ย
อุ้ยเจ้าหญิงไดอาน่า
เหมือนโอ้เฮ้ยโหนี่ผมชอบนะ
มาริลีนมอนโร
อันเนี้ยรูปเป้าเนี่ย
อ่า
ไมเคิล
ชอบเป้าเขาหรือว่าชอบรูปเขา
ไม่ชอบโพสต์ของไมเคิลทำไมพี่ถึงชอบพวกนี้อ่ะ
เออ
คือที่พี่ชอบเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยคือว่าเขาเขาจะก๊อปปี้มาจากหน้าจริงๆของดารา
ครับ
อืม
เออแล้วคือว่ามันคือจะเหมือนหมดอ่ะมาดูมีชีวิตแล้วก็เสื้อผงเสื้อผ้าทุกอย่างจริงจังหมด
อ่า ผมมีอยู่ตัวหนึ่งพี่ซื้อไหมเป็นเอ่อบางระจันเนี่ยอยู่ที่ออฟฟิศผม
อืมอืม
เราต้องรักชาติให้ถูกต้อง
เขาให้เก็บเอาไว้
เก็บไว้เรา
เก็บเอาไว้
เราก็ให้เก็บไป
เก็บเอาไว้เอง
เหมือน
เออ
เก็บเอาไว้เอง
ผมเป๊ะเลยนะพี่
เออเราก็รักชาติให้ถูกต้อง
ไม่ไม่เก็บไว้เหรอ
เออ
เราเก็บไว้
สักตัวหนึ่งอ่ะ
เก็บไว้เก็บไว้
ผมเดี๋ยวมีมีจริงๆนะ
เราจะได้รู้ว่าเรารักชาติแต่พี่พี่พี่จะมาเน้นพวกเนี้ยพวกเอเวนเจอร์อะไรพวกนี้มากกว่าพวกไอรอนแมนอะไรพวกเนี้ย
อ๋อพวกไอรอนแมนนี่คนฮิตด้วยเออแต่นี่แบบมีไอรอนแมนครบเลยนะ
เออ
นี่คือของเล่นนี่พี่สะสม
ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือว่า figure เนี่ยเวลาเขาทำออกมาเนี่ยเขาจะทำเป็น limited เพราะฉะนั้นเนี่ยคือทำแล้วเขาก็จะหยุดผลิต
อืม
อ่า
อืม
สมมติว่าเราเริ่มต้นซื้อสตาร์ทอยู่สมมติ หกพัน อย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
มันก็จะเพิ่มไปเป็น
อืม
เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หมื่นหนึ่งมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ
อ่า อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมบอกภรรยาเสมอว่าผมซื้อรถเก่าเนี่ยราคามันขึ้นทุกวันทุกวันนะแต่เมื่อถามกลับไปภรรยาถามว่า
อันนี้เขา
จะขายไหม
เออ
ขายตอนไม่มีกิน
เออ
เฮ้ยแอนแอนพูดถึงขนาดนี้เลยเหรอ
นี่คือ นี่คือข้ออ้างของผู้ชายไง
ขายเลยสิ
แล้วเราเคยถามว่าอ่ะแล้วเวลาเธอซื้อเครื่องสำอางเยอะๆอ่ะ
เก็บ ซื้อ
ฉัน
อันนั้นมันได้
กระเป๋า
เคยว่าเธอไหม
ใช้ไง
อ่า
อันนั้นมันทำมาแล้วก็แต่งสวยไงทำไมอ่ะ
นี่ไงเห็นไหมอารมณ์ก็จะขึ้นอย่างนี้ไง
เออ ใช่
โอ้พูดอย่างนี้มันก็ไม่ต้องพูด
แบบเนี้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
กันละ
เออเดี๋ยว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 
เดี๋ยว
เออ อู้แต่ละชอบไปหมดเลย
โอเคโอเคเอาล่ะรู้แล้วแหละว่ามาที่นี่ทำไมแล้วชอบอะไรเดี๋ยวไป
ครับ
แล้ว
หาที่นั่งคุยกับพี่เขาดีกว่าไหม
แล้วรู้ด้วยว่ากลัวเมียด้วยอันนี้เออสำคัญ
เอออันนี้ต้องไขออกมาให้ได้
อย่าใช้คำว่ากลัวเมีย
เคารพเคารพ
ใช้คำว่าอะไร
กลัวมาก
กลัวมากเพราะว่าอัพรูปเมียบ่อยมากในไอจีเดี๋ยวไปถามหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงดีไหม
ได้เดี๋ยวหาที่นั่งคุยครับขอบคุณพี่ปามากครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
พูดเรื่องสีภรรยาเนี้ยไม่ได้เลยนะคะพี่กอล์ฟออกตัวขนาดนี้เขาบอกว่าคนกลัวเมียจะได้ดีทุกคนเลยนะคะพี่กอล์ฟ
กลัวเมีย
เฮ้ย โอ้โหโอ้คุณคุณเปิดเปิดมาให้ผมตกใจเลย
เอ้า รายการเราเป็นอย่างนี้ก็ ไม่เพราะว่าเราเนียนมาแล้วไงก็
เออ
เออ
เดินคุยกันมาเรื่อยๆแล้วพี่ก็ต้องตอบคำถามหน่อยพี่ต้องทำงานป่ะ
คืออย่าไปใช้คำว่ากลัวเมีย
ใช้คำว่าอะไรดีคะ
เออ
เราก็เคารพเกรงใจ
อือฮะ
บูชาทนุถนอม
บูชา อ๋อ
บูชาถึงขั้นต้องลงรูปทุกวันใน ไอ จี นี่คืออะไรพี่
คือไอ้รูป
ทั้งวันดีกว่า
ไอ้
ทั้งวันดีกว่าเออ
เชื่อไหมมีแต่คนมามาแซวเรื่องนี้
น่ารักนะจริงๆแล้วหนู
เออ
คือพี่คงจะบอกว่าคือเราให้เกียรติเขามากกว่า
ชอบ เอ้ยน่ารัก
ครับ
คือรู้สึกว่าเวลาเราเราเออเราเป็นครอบครัวแล้วนี่เราแต่งงานแล้วใช่ไหม
อืม กี่คนแล้วนี่กี่คนแต่ง
นี่ก็คนที่สี่ นะ
หนูว่าหนูไม่ตลกว่ะพี่ หนูว่าหนูได้ได้เออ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 ต่อต่อต่อเอ้ยภูมิใจ
เออได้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 โอเคอ่ะต่อต่อ
นะครับ
วะ
ก็คนแรกเออก็คือเรารู้สึกว่าการทำอย่างเงี้ยมันเป็นการให้เกียรติภรรยา
เออ โอ้ยน่ารัก
อ่า
เช่นเราลงรูปว่าอันนี้เป็นภาพแต่งงานนะครบรอบดูแล้วมีความสุขซึ่งเรารู้สึกจริงๆ
อ่า อ่า
คือสมมติเราทำงาน
อืม
ไม่ได้ว่าสร้างภาพอะไรเราเปิดดูรูปแล้วเราก็เออ
เหนื่อยๆเออไม่ใช่เออเราทำงานเอาเงี้ยสมมติเรารอเข้าฉากอะหรือเราเจออ่ะรูปนี้ยังไม่เคยลงนี่
อืม อืม
อ่า
แล้วรูปแต่งงานเนี่ยปุริแต่งแล้วนี่ต้องเข้าใจถูกว่า
โอ้โห มหากาพ
มันมีเป็นพันมันเยอะมาก
ย์มหากาพย์
เยอะมากเออเออ
มันเยอะมากเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความสุขเราก็เอาความสุขมาแชร์ให้กับแฟนๆที่เป็น follow เราดูดีกว่า
เออ
เออ
รูปนี้ยังไม่เคยลงงั้นเราก็อ่ะเราก็เอามาลงโดยที่ไม่ต้องรอโอกาสที่มันเหมาะสมก็ได้คือพี่ว่าตรงนี้มันเป็นการเติมความรักให้แก่กัน
น่ารักบอก
แล้วก็มันเป็นการเพิ่มความสุขให้กับครอบครัว
เออ
สมมุติว่าถ้าเกิดวันนี้เป็นวันครบรอบกับภรรยาพี่
เออ เออ
แล้วแบบมีงานโทรมาบอกคุณก๊อฟพอดีผมเห็นว่าช่วงนี้คุณหล่อมากผมจะให้คุณไปงานหกหลัก
อ่า
พี่เลือกอะไร
เออ
ไปไปในห้าหลักอะ
อ่ะ ไหนบอกว่าเติมเต็มความเป็นครอบครัวความรักอะไร
เออ
นี่
อ่ะแล้วพี่ไม่รักเมียแล้วเหรอ
ถามถามคำเดียวงานที่เขาจ้างเราเนี่ยเขาจะทำยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอไม่มีหรอก
สมมุติให้พี่ไปต่างประเทศอ่า
เฮ้ย
หลังที่
ด่วนเลย
พี่ก็ซื้อตั๋วให้เขาไปด้วยนี่
เออ
นี
เอ้
เ
ย
่เออ
ออมันไปยากอะไรอ่ะ
ความป๋ามันมีอยู่จริงในโลกใบนี้
ถูกไหมล่ะเออเออ
คือตลอดชีวิตของเราที่ผ่านมาเนี่ยโดยมากส่วนใหญ่คนเราจะทำเพื่อตัวเองถูกป่ะ
เออ
ครับ
ถูก
แต่ว่าของพี่พี่ถือว่าพอเลยสี่สิบมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเวลาที่ต้องทำให้ครอบครัวเวลาที่เราน่าจะให้ครอบครัวได้ควรจะให้ให้หมด
ค่ะ
เพราะนั่นคือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ตาม ไอ จี ตามอะไรของพี่จริงๆเนี่ยคือถ้ามีเวลาเนี่ยพี่จะไม่ใช่แค่พาแฟนไปนะแฟนคือแน่นอนเราอยู่บ้านเดียวกันแล้วก็
อ่าฮะ ค่ะ
อ่า
อืม
มีโอกาสที่ไปด้วยกันตลอด
อืม
ถ้ามีเวลาเยอะหน่อยจริงๆจัดสรรได้พี่จะพาแม่กับพี่ชายไปด้วย
อืม โอ้โห
เออคือคนในครอบครัวเราไปหมด
เออ ต้องไป
ก็คือไปกันให้หมดแหละ
เออ เออ
แล้วพี่ตอนนี้พี่ทำอะไรบ้างนอกจากกินนอนอย่างเดียวพี่ทำอะไรบ้างมีงานไหมคะมี
ก็ ก็มี
หนูว่าหนูว่าพี่ก็ตลก
เอาเหรอ
นี่ก็ฮาไม่บรรยาบรรยังเลยนะคะพี่กอฟอ๋อย ช่วงหน้ากลับมาเนียนเรื่องงานกันบ้างดีกว่าค่ะ
Kusee teenian